กำลังไต่ นี่ ซอกออกมาแล้ว บ่ผิดหวัง เยอะแยะเยอะแยะเลย ไต่เงียบๆเงียบๆเลยเตรียมหนีแล้ว อุปกรณ์ใส่ของเฮากะ กระบังไม้ไผ่คือเก่า นอนเข้า สบายดี สบายดียินดีต้อนรับเข้าช่องบ่าวสิท Channel มื้อนี้ก็เช่นเคยมื้อนี้ เป็นมื้อที่สองที่บ่าวสิทธิ์สิพาท่านผู้ชมมาหาด้วงไม้ไผ่หรือหนอนรถด่วน นี่มาฮอดกกมาแล้วมาฮอดลำป่าไผ่แล้วนี่ นี่ อาสิบอกวิธีเบิ่ง หนอนไม้ไผ่ หอยทาก หอยทากชนิดนี้บ่มีกระดอง นี่กำลังไต่เยอะๆเลย สังเกตจากลำมันเลยนี่ เปลือกมันเริ่มตายๆแล้วก็ สิมีแนวกระดันเป็นข้อเป็นข้อ หน่อจากกระดันเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็สิมีหอย หนอนเจาะไหลออกมา พาเบิ่งตัดเบิ่งนี่ก็มีโลด ต้องมีแหละหนอนในนี่นะเบิ่งสิตัดให้เบิ่งก่อน สิตัดไหลไปเลย แต่ละข้อแต่ละข้อ สังเกต จะมีหอยเจาะ เกิดจากหนอนเจาะทั้งนั้น เด้ทางในก็บ่ได้เฮ็ดให้ผิดหวังเลย โอ้หลายขนาด นี่ ซอกออกมาแล้ว บ่ผิดหวัง เยอะแยะเยอะแยะเลยเต็มเลย อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนบัดนี้ เก็บ อุปกรณ์ใส่ของเฮากะ กระบังไม้ไผ่คือเก่า ถ้าหนอนเข้าอยู่ในนี่จะบ่มีความร้อนจะบ่ตาย ปาไว้ในนี่มืดมือก็ยังได้ หลายลีหลายลีนี่ อืม เป็นกอบเป็นกำนี่โตอ้วนตุ้ยๆทั้งนั้น โอ้ยเฮียเฮียเฮีย ไม่ บ่ให้รอดไปแม้แต่โตเดียว อาหารแซ่บเมนูเด็ดเลยนะนี่ เมนูเด็ดเผ็ดพิสดารบ่ <laughs> ประมาณนั้นแหละ คนบ่เคยต้องได้ลองได้นี่ แซ่บขนาด อยู่ในวุ้น อยู่ในลำไผ่ เป็นหน่อเป็นหน่ออยู่ในหน่อไผ่ สังเกตคักๆจึงเห็นเพิ่น บ่ได้ตัดลำไผ่มั่วเด้ โอ้ยังหลายเลยนี่ บ่มีใครสนใจมาเก็บซอยบ่โอ้นี่นี่นี่โอ้ยเสียดายเสียดาย ใครสนใจมาเข้าป่านำบ่าวซิด มาหาเก็บหนอนไม้ไผ่ เป็นหมู่ มื้อนี้เข้าป่าคนเดียวอีกแล้ว ได้หลายเลยนี่ เก็บคนเดียวบ่ไหว หลายขนาด หลายอีหลีเก็บคนเดียวบ่อยากไหว มีคนมาเก็บซอยก็ดีเลยนี่ หนอนไม้ไผ่อาหารจากธรรมชาติ บ่เป็นพิษบ่เป็นภัย เป็นของดีเลยแหละนี่ ยั่วแยะยั่วแยะ ยุงก็หลายล่ะ ยุงก็เริ่มมาแล้ว ยุงหลายแถวนี้ แคมป์หวยนะ ฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวสิทธิ์ ฝากกดติดตามกดซับกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์แต่ละครั้งแต่ละมื้อที่บ่าวสิทธิ์เฮ็ด ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสิทธิ์หน่อยเด้อ เข้ามานี่หมดเลย เอาจังไหนจึงเอา เอานี่ก่อน หากเข้ามาคอมเมนต์มาติชมอันใดบ่บ่คักบ่ดีก็เข้ามาคอมเมนต์ติชมบ่าวสิทธิ์ได้ หรือว่าอยากแนะนำให้บ่าวสิทธิ์เฮ็ดหยังก็บอกมาได้เสมอ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ กดติดตามบ่าวสิทธิ์ กดซับกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อืมยังหลายอยู่เลยนี่ นี่นี่นี่ นี่นอนอบอวบเลย ยังอยู่เลย ยังบ่หมดเด้นี่ หาเบิ่งคักๆ นี่ก็วุ่นวุ่นวุ่นไผ่ เรือมูลของหนอนนี่แหละ เอาตัวนี้ <laughs> หมดแล้วตัวนี้หมดซำนี้แหละ การสังเกต เบิ่งแต่หน่อนี่เริ่มแต่ตีนก็ดำแล้ว ดำขึ้นมา เราก็เริ่มเซาะ เซาะเซาะเซาะไล่มาเลย แต่ละบ้องแต่ละบ้อง จนมาเห็นบ้องสุดท้ายพี่ ก็คือสิบ่หลายดอกอันนี้ แต่มีอยู่ ยังไล่ๆขึ้นไปอีกพอมีอยู่บ่หลายปานใดตัวนี้ มีอยู่ อ่า ก็หลายอยู่ได้หลายอยู่พอสมควร คิดว่าสิน้อยเดียว หลายอยู่หลายอยู่ ประชาชนแถวบ้านคนในบ้านก็เข้ามาหาหลายอยู่ หาเอาหนอนไม้ไผ่ ขายก็ราคาดีแท้ใด หนอนนี่นะ เพราะว่าเป็นอาหาร มีโปรตีนสูง นี่ หลายอยู่ ยังยังมีอยู่ ยังบ่หมดยังมีอยู่นี่ เขี่ยๆลงมา เขี่ยๆลงมา จั่งใดหน่อไม้ป่งยาวหมดก็บ่มีแล้วหนอนนี่ สิมีก็ช่วงนี้แล้วช่วงหน่อไม้กำลังสัตว์กำลังขึ้น นี่แหละหนอนรถด่วนหนอนรถด่วนขบวนสุดท้าย <laughs> หนอนรถด่วนขบวนสุดท้าย นี่ ได้สองกำ หมดแล้วบ่ อ่าคือสิหมดแล้ว คือสิสุดแล้วนี่ก็ สุดแล้ว สุดแล้วหมดแล้ว บ่หลายปานใด สิลองเบิ่งลำนี่ลำน้อยๆนะครับ เบิ่งคือสิมีเบิ่งทรงคือสิมีลองผ่าเบิ่ง ตัดไล่เบิ่งก่อน มีอยู่ มีอยู่หักบ่หลายนี่ สุดแล้วบ่ ตัดไล่เบิ่งก่อนโอ้ยังมียังมีอยู่ สังเกตเบิ่งหน่อมันดำๆ เอาก็ จัดการเอาผ้า เสาะเบิ่งโลดแหล้ว ตามสังเกตเบิ่งหน่อหน่อสีดำๆ เด้นี่ หลายเลย หลายอยู่หมดส่ำนี้แหละ ได้อยู่ประมาณกำสองกำ หาเอามองเพียงๆก่อนนี่มันอยู่ค่อย คือสิได้ เห็นแต่ห้อยหมูทางหมูทางหมด เพื่อสิหาได้ก็บ่แม่นง่าย ไผก็หาอยู่หากินคือกัน เอาคอยเก็บเอาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยนี่แหละ ตัวนี้ก็ได้หลายอยู่ เราเลาะหามาด้นเติบได้นี่จึงเจออีก นี่ อืม เอาวุ้นออกหมดนี่นี่ ติดอยู่ในวุ้นก็มี นี่ นะ คัก วุ้นนี่ บ่ได้บ่ได้ติดมือนะบ่ได้เละบ่ได้เปื้อนมือนะ พอได้อยู่ลำนี่ก็คอยเอา จับแห้งกะเละกะแตก หนอนตายกะเสียดายนะ เพื่อสิหาได้บ่แม่นง่าย คอยเอาทีละโตบ่ให้เหลือจักโตเลย ยังหลายอยู่ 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 นี่เต็มเลยนี่ โอ้ย บ่ให้หลุดรอดไปจักโตเลย เพื่อสิหาได้บ่แม่นง่าย เคลียร์มา เคลียร์มา เฮียเฮีย <laughs> บ่ให้เล็ดลอดไปจากโตเลย บ่ให้เฮียนะ ตัวหนึ่งกะ ของแซ่บหายาก มีเฉพาะยามนี้เท่านั้น เบิ่งกวดในหูกว้างๆก่อน โอ้ อืม ลักลี่ในนี่ก็มี ในเปลือก ลักลี่ในเปลือกก็มี ออกมา ออกมา ใช่ แต่ก็ละแต่ก็บังบ่หลายมื้อนี้ บ่คือคลิปก่อนนี่ ได้เป็นหั่งเลย อันนี้ยังว่าน้อยเดียวอันนี้ นี่แหละของดีของแซ่บต้องอยู่ในป่า นี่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 มาลักลี่นี่ สังเกตเบิ่งสามลำนี่ นี่ น่าสิมีหมดสาม สิลองตัดเบิ่ง นี่ อันเนี้ยเลย เต็มแต่หนอนเลย ได้แล้วได้แล้ว คิดว่าแล้วต้องมี เก็บก่อนเก็บก่อน นี่ไต่ขึ้นมา เอ้าเฮีย โอ้ยเฮียเฮียเฮีย นี่นี่ เต็มเลยเต็มเลย ตัวไต่ขึ้นกระบัง ที่สองก็มี เพื่อสิหาได้ ไปทางใดก็เห็นแต่ฮอยหมู่ตัดเรียบร้อย ไปฮอดบ่อนใดก็เห็นแต่กระบังนอนกับพื้น เห็นแต่ฮอยหมู่เซาะเอา เพื่อสิหาเจอ โอ้ ใช้เวลาโดนเติบย่างมาในป่านี่ หากะลำทำอิฐได้นี่ สามลำเราเห็น กระบังที่สาม เต็มอะยะเลย อืม หลายอีหลี กำลังไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปกับกระบัง ต่อไปอีก ค่อยๆไล่เอา เก็บเอาในนี้ให้หมดก่อน สังเกตเบิ่งตีน ตีนของลำ ก็เลยค่อยๆเซาะเบิ่ง อันเนี้ยเลย ตั้งแต่ข้อทำอิฐ อันนี้ฮอดข้อที่สามแล้วนี่ ค่อยๆ สิค่อยๆเซาะ ขึ้นแต่ละบ้องแต่ละบ้อง หมดละบ้องนี่ โตสุดท้ายกันนี่ หนอนตัวนี้ลำที่สอง โอ้เพื่อสิหาเจอ อยู่สูงอะไร อยู่สูงลิ้นหนอนตัวนี้อยู่ แต่ต้นแต่ตีน แต่ลำทำอิฐแต่คอทำอิฐหาบ่เห็น พอได้นะเนี่ย โอ้ย ตุยตุยอุบอวบ หมดแล้วบ่เบิ่งดู โอ้ยังยังยัง ยังหลายเลย คือสิบ้องสุดท้ายแล้ว นอนอยู่นะ ลำตัวนี้บ่อยากหลายปานใด แต่ก็ดีกว่าบ่ได้เลย อืมเหีย เหียก็เก็บเอาคืน ตัวหนึ่งก็สำคัญ เก็บเก็บเก็บ อย่างนี้อย่างนี้ หลายอยู่กระบังนี่ลำที่สามแล้ว ไต่เต็มกระบังเลย ไต่ยิบยับยิบยับเลยเตรียมหนีแล้ว มาหาหนอนมื้อนี้ก็ได้ได้หลายอยู่ คือสิได้หลายกว่าเมื่อวานนี้ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสิได้จบคลิปละมันก็ค่ำมืดแล้วนี่ก็สิได้เดินทางออกเมือแต่ป่าก่อน แต่ป่าแต่ดงก่อนมื้อนี้บ่าวสิทก็หวังว่าทุกคนคือสิได้ความรู้แล้วก็วิธีหาอยู่หากิน ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการหาหนอนไม้ไผ่หรือว่าหนอนรถด่วน นี่ก็ถือว่าเป็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งของบ่าวสิท ถ้าท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งทั้งผู้ใหม่ทั้งผู้เก่าเนาะ ผู้ใหม่ก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวสิท เพื่อติดตามคลิปของบ่าวสิทในครั้งต่อไปสำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งก็ช่วยสนับสนุนบ่าวสิทแหน่เด้อช่วยให้เป็นกำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ลิ้นนำกันหรือว่าแนะนำคอมเมนต์มาแนะนำวิธีเฮ็ดหากิน ถ้าบ่าวสิทเฮ็ดได้บ่าวสิทก็สิเฮ็ด เอาคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี แล้วพบกันใหม่